อึ้งชุดชมสวนปุ๊กลุก-ฝนทิพย์แซ่บแหวกเว้าเผ็ดจนลืมดูต้นไม้ เป็นสาวสวยที่มีดีกรีเป็นทั้งนางงาม แถมยังพ่วงตำแหน่งนางเอกมือทอง ที่ใครต่อใครต้องการตัวเป็นอย่างมากสำหรับสาวปุ๊กลุก-ฝนทิพย์ที่เรียกได้ว่าเป็นสาวที่ครบเครื่องมาก ทั้งในเรื่องของความสวย และความแซ่บที่บอกเลยว่าพกมาเกินลิมิตเลยทีเดียว ล่าสุดสาวปุ๊กลุกก็ได้ลงภาพบนอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่ามาดูกล้วยไม้ที่บ้านเราไหม ก็ต้องบอกเลยว่ากล้วยไม้ที่บ้านปุ๊กลุกนั้นสวยงาม แต่ก็ไม่สวยสะดุดเท่ากับชุดที่ใส่มาเดินดูกล้วยไม้เลยจริงๆ เพราะครั้งนี้สาวปุ๊กลุกมาในชุดเสื้อสีขาว เปิดหลังเต็มแผ่นที่มองระยะไกล ยังสัมผัสได้ถึงความร้อนแรงที่แผ่ออกมา งานนี้ทำเอาชาวเน็ตอย่างเราๆ ถึงเข้ามาคอมเมนต์รัวๆ ถึงความแซ่บของสาวปุ๊กลุกกันอย่างมากมาย แซ่บจนไฟติดพรึบขนาดนี้ทางเราก็กลัวเหลือเกินว่ากล้วยไม้จะเหี่ยวเฉาเพราะความร้อนแรงไปซะก่อน ขอขอบคุณภาพปุ๊กลุก_ฝนทิพย์ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว อันดับแซ่บค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ